สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำโดนัทกลมกันค่ะ โดนัทสูตรนี้นะคะ มีความกรอบนอกนุ่มในนี่ เนื้อนุ่มๆหอมๆและด้านในมีความหอมนมมากๆเลย แต่ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนมนะคะ เราใช้นมอุณหภูมิห้อง เก้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เป็นนมจืดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตามลงไป สิบ กรัมค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายนะ แล้วก็ใส่ตัวยีสต์ลงไป หนึ่ง ช้อนชา คนนะคะ ให้ตัวยีสต์นมแล้วก็น้ำตาลเข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็จะใส่นมผงนะคะ สำหรับทำเบเกอรี่ลงไป สิบห้า กรัม หาซื้อได้ที่ร้านเบเกอรี่ทั่วไป แมคโครก็มีนะคะ หรือถ้าใครไม่มีสามารถใช้ตัว Coffee Mate แทนได้ค่ะ แล้วก็ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ตามลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือตามลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ คนให้ตัวเกลือนะคะ เข้ากับส่วนผสมดี พอส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็จะใส่เนยละลายตามลงไป ยี่สิบ กรัมค่ะ ตัวเนยละลายนะคะ แนะนำให้ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะ แล้วค่อยใส่ลงไปนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใช้ช้อนนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีพอส่วนผสมของเราเริ่มหนืด ก็จะเริ่มนวดแล้วนะคะ เราจะนวดเขาให้แป้งเนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เราก็จะนวดเขาประมาณสักห้านาทีได้นะคะ จนกว่าแป้งเขาจะเข้ากันแบบนี้ค่ะ แป้งอาจจะเหนียวติดมือบ้างนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าแป้งเข้ากันแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ใช้เนยละลายนะคะ ทาให้ทั่วเลย เพราะว่าเวลาเขาพองตัวจะได้ไม่ติดกับภาชนะที่เราใช้พักเนาะ หาแรปมาปิดไว้นะคะ เอาผ้าคลุมพักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แป้งของเราก็ขึ้นดีแล้ว เดี๋ยวเรานะคะจะนำแป้งของเราไปตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ก่อนจะวางลงไปเนี่ยก็โรยแป้งนวลสักเล็กน้อยนะคะ แป้งนวลที่ใช้ก็เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ก็คลึงให้เป็นเส้นยาวๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัดค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำแป้งที่เราตัดได้เนี่ยไปชั่งนะคะ ให้ได้ชิ้นละสิบกรัมค่ะ ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาในการชั่งนะคะ ก็ตัดชิ้นให้ได้เท่าๆกันประมาณ ยี่สิบแปด ชิ้นนะคะ เพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยเขาจะสิบกรัมได้ ยี่สิบแปด ชิ้นพอดีเลยค่ะ พอชั่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมารวบแป้งของเราให้เป็นหน้าเนียนๆแบบนี้นะคะ ตัวโดนัทของเราเวลาเรานำลงทอดเขาจะได้หน้าเนียนๆเนาะเนี่ยค่ะ ก็เอามาคลึงบนมือหรือว่าใครจะคลึงบนซิลิโคนอันนี้ก็ตามชอบเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ พอเราคลึงแป้งจนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรานำตัวพลาสติกแรปนะคะ มาปิดหลวมๆไว้แบบนี้นะ อย่าปิดจนแน่นนะคะ ไม่งั้นเขาจะพองตัวลำบากนะ จากนั้นก็นำผ้ามาคลุมไว้นะคะ พักแป้งไว้ สี่สิบ นาทีค่ะ ผ่านไป สี่สิบ นาทีตอนนี้โดนัทของเราก็พองตัวดีแล้วนะคะ นำเข้าไปลงทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ไฟอ่อนในการทอดนะคะ เนื่องจากว่าโดนัทอันนี้เขาจะไม่พองกลางนะ เราก็จะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะ ในการทอดโดนัทกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ จนกว่าตัวโดนัทของเราจะเปลี่ยนสีเป็นสีเข้มๆแบบนี้ พอเขาเปลี่ยนสีแล้วให้เราเร่งไฟเป็นไฟแรงเลยนะคะ ประมาณ สามสิบ วิ จากนั้นนะคะก็ตักโดนัทออกจากความร้อนได้เลยค่ะ แล้วก็ไปพักให้สะเด็ดน้ำมันดี ระหว่างที่เขายังอุ่นๆอยู่นะคะ เราก็จะมาชุบตัวน้ำตาลเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลเกล็ดเล็กนะคะ สามารถหาซื้อได้ในร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้น้ำตาลปกติได้เลย นี่ค่ะ ก็คลุกตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่นะคะ ตัวน้ำตาลก็จะติดดีมากๆเลย ถ้าใครชอบตัวซินนามอนนะคะ หรือว่าตัวผงอบเชยสามารถใส่ลงไปได้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ โดนัทกลมของเรานะคะ ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ สำหรับสูตรนี้อร่อยมากๆค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในนะคะ หรือว่าจะทานคู่กับตัวนมข้นหรือช็อกโกแลตก็เข้ากันอีกแบบนึงเลย วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ